วันที่ฉันเซ็นใบหย่าเหมือนทั้งร่างกายถูกบังคับให้ยืนอยู่หน้ากระดาษแผ่นบางๆแต่ในความเป็นจริงมันคือใบตัดสินชะตาของชีวิตคู่ที่ฉันเคยทุ่มเททุกอย่างให้กระดาษเพียงหนึ่งแผ่นแต่มีน้ำหนักมากพอ จะทำให้คนทั้งคนแทบหายใจไม่ออกลายเซ็นของฉันสั่นนิดเดียวแต่หัวใจของฉันมั่นคงกว่าที่มันเคยเป็นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉันไม่ได้ร้องไห้อีกแล้วหลังจากผ่านน้ำตาที่เสียไปมากเกินพอ ฉันเข้าใจในวินาทีนั้นว่าความรักที่ไม่มีค่าไม่ควรถูกเก็บไว้เป็นภาระในชีวิตของฉันอีกต่อไป ฉันวางปากกาลงอย่างสุขุมก่อนเงยหน้าขึ้นมองผู้ชายที่ครั้งหนึ่งฉันเคยเชื่อว่าเขาคือบ้านคือคนที่จะจับมือฉันจนแก่เฒ่าแต่ตอนนี้เขากลับยืนมองฉันด้วยสายตาที่กึ่งโล่งใจกึ่งรู้สึกผิด และกึ่งตัดใจเขาพึมพำเบาๆว่าขอโทษแต่คำนี้สำหรับฉันมันไร้ความหมายเกินกว่าจะเยียวยาอะไรได้แล้วเพราะเขาไม่ได้พูดขอโทษตั้งแต่วันแรกที่เขานอกใจเขาไม่ได้พูดขอโทษตอนผู้หญิงคนนั้นมาบอกฉันเองว่า เธอกำลังตั้งท้องเขาไม่ได้ขอโทษในวันที่เลือกจะไปอยู่ข้างเธอในเวลาที่เธอต้องการ แทนที่จะอยู่กับฉันผู้เป็นภรรยาที่ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันหลายปีคำขอโทษที่มาช้าเกินไปมัน จึงกลายเป็นเพียงเสียงลมผ่านหูที่ไม่มีค่าพอให้ฉันสนใจ ฉันหยิบเอกสารทั้งหมดใส่แฟ้มลุกขึ้นยืนแล้วหมุนตัวออกจากสำนักงานทะเบียนโดยไม่มองกลับไปหาที่ที่เขายืนอยู่เลยไม่ใช่เพราะความโกรธแต่มันเป็นความหมดใจอย่างที่สุดความเหนื่อยล้าจากการรอคอยให้เขาเห็นค่าของฉันความเจ็บปวดจากการถูกเปรียบเทียบกับผู้หญิงที่เข้ามาแทรกระหว่างเรา และความอับอายที่ต้องยืนมองเขาดูแลคนอื่นด้วยความรักแบบที่ฉันไม่เคยได้รับในช่วงท้ายของชีวิตคู่ฉันเดินออกมาเงียบๆแต่ทุกก้าวคืออิสรภาพที่ฉันโหยหามานานเกินไป กระเป๋าใบใหญ่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าฉันวางแผนทุกอย่างโดยไม่ให้เขารู้ตั้งแต่วันหนึ่งที่ฉันตื่นขึ้นมา และรู้ว่าฉันไม่สามารถอยู่ในบ้านเดียวกับผู้ชายที่ไม่รักฉันอีกต่อไปฉันจองตั๋วเครื่องบินไว้ล่วงหน้าเก็บข้าวของเท่าที่จำเป็นขายของบางอย่างบางชิ้นฉันทิ้งไว้โดยไม่เสียดายฉันจัดการเรื่องงานเรื่องบ้านเรื่องบัญชีธนาคารเผื่อเขาเอาไว้เท่าที่ควรและไม่เกินกว่านั้นจากนั้นฉันก็รอเพียงวันเดียววันที่ฉันจะเป็นอิสระโดยสมบูรณ์ ฉันไม่บอกใครไม่โทรหาเพื่อนไม่ขอคำปรึกษาเพราะฉันรู้ว่าถ้าฉันฟังความเห็นใครมากเกินไปเขาอาจจะกลับมามีอิทธิพลต่อใจฉันอีกครั้ง และฉันจะอ่อนแอฉันจะลังเลฉันจะยอมทนต่อไปอีกทั้งที่ควรจบมันมานานแล้วฉันเลือกเงียบเลือกเก็บความเจ็บปวดทั้งหมดไว้กับตัวเองเหมือนคนที่กำลังแหวกน้ำหนีออกจากทะเลที่กำลังจะกลืนฉันลงไปฉันไม่อาจให้ความลังเลมาเป็นห่วงโซ่ผูกฉันไว้ได้อีกต่อไป หลังออกจากสำนักงานฉันตรงไปสนามบินทันทีสนามบินที่ฉันเคยเดินผ่านอย่างเร่งรีบในวันทำงานกลับเป็นสถานที่ที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังสูดอากาศได้ลึกที่สุดในรอบหลายปีเสียงประกาศเที่ยวบินคนเดินผ่านไปมาเสียงล้อ กระเป๋าลากบนพื้นความวุ่นวายทั้งหมดกลับรู้สึกสงบสำหรับฉันมันคือจุดเริ่มต้นของการหลุดจากความสัมพันธ์ที่กินตัวตนของฉันจนแทบไม่เหลืออะไร ฉันเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเพียงเพื่อกดปิดอีกครั้งหน้าจอเต็มไปด้วยข้อความที่ยังไม่ได้อ่านเสียงโทรเข้าจากเขาที่ไม่ยอมหยุดตั้งแต่รู้ว่าฉันกำลังจะไปแต่ฉันไม่มีความจำเป็นต้องฟังอะไรอีกต่อไปเขารู้ดีว่าฉันเจ็บแค่ไหนแต่เขาก็ยังเลือกจะไปยืนอยู่ข้างผู้หญิงคนนั้นในวันที่เธอ กำลังจะคลอดลูกเขาบอกฉันว่า เธอต้องการเขาเขาบอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบเขาบอกว่าฉันต้องเข้าใจสถานการณ์ของเขาแต่ไม่มีสักครั้งที่เขาเข้าใจฉันว่าฉันคือคนที่ถูกทำร้ายว่าฉันคือคนที่ถูกหักหลังว่าฉันคือคนที่เสียศักดิ์ศรี และความเชื่อใจไปทั้งหมดจากการเลือกของเขาเอง ขณะที่ฉันเดินไปที่เกตฉันไม่ได้รู้สึกแพ้ฉันรู้สึกเหมือนเพิ่งได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมาฉันล้มลงมาหลายครั้งก่อนจะได้มายืนในวันนี้วันที่ฉันตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่เห็นค่าฉัน และเลือกตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเครื่องบินลอยตัวขึ้นจากพื้นอย่างนุ่มนวล และในวินาทีนั้นเองฉันรู้สึกเหมือนกำลังลอยออกจากอดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผลทุกชนิดฉันมองไฟของเมืองที่ค่อยๆเลือนหายไปภายใต้เมฆสีเทา และในหัวฉันคิดเพียงอย่างเดียวว่าการจากไปครั้งนี้ไม่ใช่การหนีอย่างที่ใครอาจคิดแต่มันคือการรอดชีวิตของฉันเอง หลังจากฉันขึ้นเครื่องบินและออกจากชีวิตเขาไปอย่างเงียบงันโลกของเขากลับหมุนไปในทางตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงในขณะที่ฉันกำลังพยายามทิ้งอดีตไว้ข้างหลังเขากลับวิ่งเข้าสู่ความหวังใหม่ที่เขาคิดว่ามันสดใสกว่าเดิมเขาตื่นเต้นแบบเด็กที่รอของขวัญวันเกิดทั้งที่สิ่งที่เขากำลังรออยู่นั้นเกิดขึ้นบนความเจ็บปวดของฉันเขาไม่รู้เลยว่าทุกความดีใจของเขาคือมีดอีกเล่มที่ย้ำลงในแผลของชีวิตคู่ที่ฉันพยายามประคองมานานเกินไป วันที่ฉันหายไปจากบ้านเขาขับรถพาผู้หญิงคนนั้นไปโรงพยาบาลเขาบอกเธอว่าไม่ต้องกลัวเขาจะอยู่ข้างเธอทุกนาทีมือของเขาจับมือเธอแน่นแบบที่ฉันไม่เคยได้รับมานาน เขาบอกเธอว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะวันนี้คือวันที่ลูกของเขากำลังจะลืมตาดูโลกเขาส่งรูปดอกไม้อาหารเครื่องดื่มลงโซเชียลเหมือนคนอยากประกาศให้โลกรู้ว่า เขากำลังเริ่มต้นครอบครัวใหม่ที่สมบูรณ์แบบแววตาเขาในรูปที่เพื่อนเขาถ่ายไว้มีความตื่นเต้นมีความภาคภูมิใจ และเต็มไปด้วยความหวังแบบที่ฉันไม่เห็นในแววตาเขามานานแล้วเขาบอกทุกคนว่าเป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาบอกพ่อแม่ว่าในที่สุดเขาจะได้อุ้มลูกคนแรกเขาบอกเพื่อนว่าเขาดีใจจนมือสั่นเขาบอกผู้หญิงคนนั้นว่าอยากเห็นหน้าลูกเร็วๆเขาเตรียมชื่อไว้หลายชื่อตั้งแต่ชื่อแบบทันสมัยจนถึงชื่อที่มีความหมายลึกซึ้งเขาซื้อชุดเด็กอุปกรณ์ทุกอย่างในห้องเด็กยังไม่เกิดเขาก็วางแผนโรงเรียนให้แล้วเขาคิดถึงอนาคตของครอบครัวใหม่ความสุขที่เขาวาดไว้เป็นเหมือนภาพสว่างที่เขาคิดว่า กำลังจะกลายเป็นจริงภายในไม่กี่ชั่วโมงเขาเดินวนอยู่หน้าห้องคลอดมือกำโทรศัพท์แน่นเฝ้ารอให้พยาบาลออกมาบอกเวลาได้เข้าไปเจอลูกเขาหยิบขนมผลไม้มาให้ผู้หญิงคนนั้นก่อนที่เธอจะเข้าห้องคลอดพูดกับเธอว่าสู้นะเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเขายิ้มให้เธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผูกพันใหม่ความรู้สึกผูกพันที่ไม่เคยมีให้ฉันในช่วงปีสุดท้ายของความสัมพันธ์เขาคิดว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่ถูกเขาคิดว่าการเลือกผู้หญิงคนนั้นคือความรักแท้ที่เขาเพิ่งค้นพบเขาคิดว่าฉันที่จากไปคือคนที่ไม่เข้าใจหรือใจแคบเกินกว่าจะร่วมรับผิดชอบแต่เขาไม่เคยย้อนมองเลยว่าใครคือคนที่ทำลายก่อน เขานั่งรอหลายชั่วโมงเฝ้าดูไฟหน้าห้องผ่าตัดขึ้นลงฟังเสียงพยาบาลเรียกชื่อคนอื่นแล้วก็ถอนหายใจอย่างตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงร้องของทารกจากห้องอื่นเขาคิดว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังพาเขาเข้าใกล้ความสุขที่เขาเลือกเดินเข้าหาเขาเชื่อว่าความเจ็บปวดของฉันเป็นเพียงอุปสรรคที่เขาจำเป็นต้องก้าวผ่านเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เขาคิดว่าดีกว่าเดิมแต่ความจริงคือเขาไม่เคยรู้เลยว่าความสุขที่หาไม่เจอจากฉันไม่ใช่เพราะฉันไม่มีให้แต่เพราะเขาไม่เคยหันกลับมามองเลยต่างหากเพื่อนของเขาหลายคนมาเยี่ยมบางคนมอบของขวัญเด็กบางคนล้อเลียนว่า เขาตื่นเต้นจนเหงื่อออกทั้งวันเขาหัวเราะกับพวกนั้นพูดโอ้อวดว่าในที่สุดก็จะได้เป็นพ่อในตาเขาคลอด้วยความตื้นตันเขารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เขาทำมันคุ้มค่าตั้งแต่วันที่เขาเลือกผู้หญิงคนนั้นเขามั่นใจเต็มร้อยว่าพรุ่งนี้ของเขาจะเปลี่ยนไปเพราะเขาจะได้อุ้มลูกที่เขาเชื่อว่าเป็นสายเลือดเขาจะได้สร้างครอบครัวใหม่ ที่มาจากการตัดสินใจของเขาเองเขาเชื่อว่าการหย่ากับฉันคือความจำเป็นไม่ใช่ความผิดพลาดเขาเชื่อว่าฉันจะมีความสุขดีเพราะเขาเข้าใจโลกแบบตื้นเขินเหลือเกินว่าคนดีๆอย่างฉันจะหาทางรับมือได้เอง เขามองนาฬิกาเป็นสิบครั้งต่อชั่วโมงส่งข้อความหาแม่ของเขาทุกชั่วโมงว่าอีกไม่นานแล้วนะ เตรียมรับหลานได้เลยเขาคิดถึงภาพที่แม่เขาจะยิ้มภาพที่พ่อเขาจะเงียบแต่แอบมีความสุขภาพที่ทุกคนในครอบครัวจะต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เขาเชื่อว่าเป็นสายเลือดแท้ของตระกูลเขาใช้เวลารอด้วยหัวใจที่พองโตความหวังความฝัน และความภาคภูมิใจถูกสร้างขึ้นมาบนความเชื่อเดียวว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขาอย่างไม่มีข้อกังขา ทุกนาทีที่ผ่านไปในห้องรอคลอดคือช่วงเวลาที่เขาใช้สร้างภาพอนาคตอย่างละเอียดเขาคิดถึงการขับรถพาลูกไปโรงเรียนคิดถึงการอุ้มลูกนอนหลับบนหน้าอกคิดถึงคำว่าพ่อครั้งแรกที่เด็กจะพูดออกมาเขาคิดถึงวันแรกที่ลูกจะเดินเขาคิดถึงการจัดงานวันเกิดเขาคิดถึงตอนที่เด็กจะเรียกเขาว่าฮีโร่เขาคิดว่าทุกอย่างที่เขาทำคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามที่สุดในชีวิตโดยไม่เคยคิดเลยว่าทุกความสุขนั้นอาจไม่ได้เป็นของเขาอย่างที่คิดและระหว่างที่เขานั่งรอด้วยหัวใจพองโตโลกทั้งใบบอกเขาเพียงอย่างเดียวว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแต่เขาไม่รู้เลยว่าความจริงกำลังซ่อนอยู่หลังกำแพงห้องคลอดนั้นความจริงที่พร้อมจะพังทุกความหวังทุกภาพอนาคต และทุกความฝันที่เขาสร้างไว้ในหัวจนหมดสิ้นในพริบตาเดียว ช่วงเวลาที่ประตูห้องคลอดถูกเปิดออกเขารีบผุดลุกขึ้นเหมือนคนที่รอคอยข่าวดีมานานแสนนานหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะกระเด็นออกมาจากอกมือเย็นเฉียบด้วยความตื่นเต้นพยาบาลเดินออกมาพร้อมสีหน้าที่เรียบเฉยเกินกว่าที่เขาคาดเขาคิดว่าพยาบาลน่าจะยิ้มกว้างหรือพูดคำว่ายินดีด้วยค่ะเหมือนที่เคยเห็นในคลิปวิดีโอมากมายแต่สีหน้าของพยาบาลในตอนนั้นทำให้เขาใจหายวาบอย่างไม่รู้สาเหตุก่อนที่เธอจะบอกให้เขานั่งลงเพราะหมอมีเรื่องจะคุยด้วยเขานั่งลงอย่างงงงันมองประตูห้องคลอดที่เพิ่งปิดลงอีกครั้งเขาพยายามหายใจลึกๆบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่ขั้นตอนปกติอาจมีอะไรต้องอธิบายเกี่ยวกับสุขภาพของเด็กซึ่งเขาพร้อมจะรับฟังทุกอย่าง และจัดการทุกปัญหาแต่ลึกๆเขากลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดไปจากที่ควรจะเป็นไม่ใช่แค่ความผิดปกติเล็กน้อยแต่เป็นความรู้สึกที่เหมือนมีบางอย่างหนักหน่วงกำลังกดทับหัวใจของเขาไม่นานหมอก็เดินออกมาสีหน้าของหมอไม่ใช่สีหน้าที่บ่งบอกถึงปัญหาทางการแพทย์แต่เป็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความลังเลเหมือนกำลังคิดว่าจะเริ่มพูดอย่างไรดีหมอเรียกชื่อเขาชวนให้ไปคุยในห้องหนึ่งด้านข้างเขาพยักหน้าช้าๆลุกขึ้นเดินตามหมอเข้าไปด้วยขาที่รู้สึกหนักราวกับมีบ่วงมัดไว้เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องนั่งฟังอะไรแบบนี้ในวันที่ควรเป็นวันที่มีแต่ความสุขทันทีที่ประตูปิดหมอก็นั่งลงเปิดแฟ้มเอกสารตรงหน้าเสียงพลิกกระดาษดังเบาๆแต่สำหรับเขามันเหมือนเสียงฟ้าผ่าก่อนลมพายุจะกระหน่ำเขาถามขึ้นด้วยเสียงสั่นว่าเด็กปลอดภัยไหมหมอยิ้มอ่อน และบอกว่าเด็กปลอดภัยดีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทุกอย่างเขาควรจะโล่งใจแต่คำพูดต่อมาของหมอกลับทำให้เลือดในร่างกายเขาเย็นวาบลงจนแทบชาไปทั้งตัวหมอวางเอกสารลงก่อนบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าเมื่อเด็กคลอดทีมแพทย์ทำการตรวจเลือดพื้นฐานตามปกติ และผลเลือดบางอย่างไม่สอดคล้องกับข้อมูลที่ผู้หญิงคนนั้นแจ้งไว้ก่อนคลอดหมอบอกกรุ๊ปเลือดของเด็กออกมาไม่เข้ากับกรุ๊ปเลือดพ่อแม่ที่ระบุในเอกสารเขางงเขามองหน้าแล้วถามว่าหมายความว่าอะไรหมอ จึงอธิบายช้าๆให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าตามหลักการทางการแพทย์เด็กไม่สามารถมีกรุ๊ปเลือดแบบนี้ได้หากพ่อเป็นกรุ๊ปเลือดตามที่เขาแจ้งไว้ในระบบในตอนแรกเขาทำหน้าไม่เข้าใจเหมือนสมองยังไม่ยอมแปลความหมายตามที่มันควรจะเข้าใจหมอก็เลยพูดตรงๆโดยไม่อ้อมค้อมอีกต่อไปว่าผลเลือดนี้บ่งชี้ว่าเขาไม่ใช่พ่อของเด็กและผลนี้ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของการตรวจเพราะทางโรงพยาบาลได้ตรวจซ้ำเพื่อยืนยันแล้วคำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักหลายอันฟาดลงที่หน้าอกของเขาพร้อมกันหัวใจเขาแทบหยุดเต้นเขานิ่งงันมือที่จับพนักเก้าอี้เริ่มสั่นจนควบคุมไม่ได้เสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในหูเหมือนเสียงกลองสงครามเขาอ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมาเหมือนลมหายใจถูกดึงออกไปหมดจนไม่เหลืออะไรให้สูดกลับเข้าไปอีกเขาไม่อยากเชื่อเขาพยายามบอกหมอว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆแต่หมอบอกว่าไม่มีข้อผิดพลาดใดเพราะมีทั้งข้อมูลทางพันธุกรรมขั้นพื้นฐานและการตรวจยืนยันจากหลายขั้นตอน มันคือผลที่ไม่มีทางตีความเป็นอย่างอื่น ได้เลยหมอย้ำช้าๆว่าเด็กไม่ใช่ลูกของเขาประโยคนั้นซ้ำอยู่ในหัวเขาเหมือนมีคนกดปุ่มเล่นวนซ้ำไม่หยุดไม่ใช่ลูกของคุณสี่คำง่ายๆแต่ทำลายทุกความหวังทุกภาพอนาคตทุกสิ่งที่เขาเพ้อฝันไว้ตั้งแต่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าท้องเขาเห็นภาพตัวเองตอนซื้อของเตรียมรับขวัญเด็กเห็นภาพตอนที่จับมือเธอเข้าห้องคลอดเห็นภาพความดีใจสุดหัวใจที่คิดว่ากำลังจะเป็นพ่อและทั้งหมดนั้นพังลงในวินาทีเดียว เขานึกถึงวันที่เขาบอกฉันว่าต้องเข้าใจว่าเขามีหน้าที่ต้องดูแลผู้หญิงคนนั้นนึกถึงสีหน้าฉันตอนยืนฟังคำพูดทำร้ายหัวใจเหล่านั้นนึกถึงวันที่ฉันเซ็นใบหย่า และเดินจากไปโดยไม่หันกลับมาเขารู้ทันทีว่าคนที่เขาควรดูแลมาตลอดคือฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ใช้ความโกหกสร้างสถานะให้ตัวเองแต่เขาเลือกผิดและวันนี้ผลของการเลือกนั้นกลับมาทำลายเขาอย่างรุนแรงที่สุดเขานั่งนิ่งอยู่นานจนหมอต้องเรียกซ้ำอีกครั้งว่าเขาโอเคไหมแต่เขาไม่โอเคเลยทุกลมหายใจเหมือนเต็มไปด้วยคำถามที่เขาไม่อยากคิดถึงเขาไม่รู้ว่าควรโกรธใครควรเสียใจอย่างไรควรทำอะไรต่อไป เขารู้เพียงอย่างเดียวว่าโลกที่เขาเชื่อว่ากำลังจะสดใสกลับพังทลายลงในพริบตาเหมือนปราสาททรายที่ถูกคลื่นลูกใหญ่ซัดทับจนไม่เหลือซากเขายังนึกไม่ออกด้วยซ้ำว่า เมื่อเดินออกจากห้องนี้ไปเขาจะยืนหยัดอย่างไรท่ามกลางความจริงที่กำลังบีบรัดหัวใจเขาจนแทบแตกสลาย เขาเดินออกมาจากห้องคุยกับหมอด้วยสภาพเหมือนคนที่วิญญาณหลุดออกจากร่างขาที่เคยเดินด้วยความมั่นใจในวันก่อนหน้าวันนี้กลับหนักจนแทบก้าวไม่ไหวเสียงในโถงโรงพยาบาลดังอื้ออึงรอบตัว แต่เขาไม่ได้ยินอะไรเลยทุกอย่างพร่าเลือนเหมือนอยู่ใต้น้ำเขาเห็นคนเดินผ่านหน้า แต่เหมือนภาพสโลโมชั่นโลกที่เขาคิดว่ากำลังจะเริ่มต้นใหม่กลับยุบหายไปตรงหน้าอย่างรวดเร็วเกินไปจนสมองเขาตามไม่ทัน เขาพยายามหายใจลึกๆแต่ยิ่งหายใจก็ยิ่งเจ็บหน้าอกเหมือนลมหายใจแต่ละครั้งบีบหัวใจจนแทบแตกเขาเอามือกุมหน้าผากเหงื่อ ซึมออกเต็มใบหน้าความรู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังถ่วงเขาให้จมลงไปในหลุมมืดที่ไม่มีทางปีนขึ้นมาได้เขาไม่รู้จะบอกใครไม่รู้จะเริ่มแก้ยังไงไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เมื่อเดินไปดูเด็กเขาจะกล้ามองหน้าทารกที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลยหรือไม่เขารู้เพียงอย่างเดียวว่าความภาคภูมิใจทั้งหมดที่เขามีในฐานะพ่อเพิ่งถูกเหยียบจนแหลกคามือ เสียงเปิดประตูห้องพักฟื้นดังขึ้นผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่บนเตียงสีหน้าซีดเพราะผ่านช่วงคลอดที่ยากลำบากเธอยิ้มบางๆให้เขาเหมือนกำลังรอคำชมรอคำปลอบโยนรอเขาบอกว่า เธอทำดีแล้วเขายืนมองอยู่หน้าประตูด้วยหัวใจที่แหลกเป็นผงเขามองเธอมองเด็กที่พยาบาลกำลังอุ้มมาให้เขาคิดว่าภาพนี้ควรเป็นภาพที่เขาร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติแต่ความจริงคือเขาแทบจะทรุดลงตรงนั้นพยาบาลวางเด็กไว้บนนอกของเธอเธอเงยหน้ามองเขารอให้เขาเข้ามาใกล้แต่เขายืนนิ่งแข็งทื่อเหมือนรูปปั้นเธอขมวดคิ้วถามว่าทำไมเขาไม่มองลูกทำไมเขาไม่เข้ามาอุ้มเขาตอบไม่ได้ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะเริ่มต้นอธิบายยังไงกับความจริงที่โหดร้ายเกินกว่าที่ใครจะพร้อมรับเธอเรียกเขาอีกครั้งน้ำเสียงเริ่มสั่นเมื่อเห็นว่าเขาไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวสุดท้ายเขาก็เอ่ยออกมาด้วยเสียงแหบพร่าบอกว่าเขารู้เรื่องผลเลือดแล้วเธอชะงักสีหน้าที่อ่อนโยนเมื่อครู่หายไปทันทีเขาเห็นความตกใจความหวาดกลัว และความผิดที่ซ่อนอยู่มาตลอดกำลังระเบิดออกมาบนใบหน้าของเธอเธอพยายามปฏิเสธพยายามบอกว่ามันอาจมีความผิดพลาดแต่เขาไม่เปิดโอกาสให้โกหกอีกแล้วเขาบอกว่าหมอได้ตรวจยืนยันหลายครั้งผลตรวจชัดเจนเกินกว่าจะตีความอย่างอื่นได้เด็กไม่ใช่ลูกของเขาคำพูดนั้นทำให้เธอหน้าซีดเธอพยายามโวยวายพยายามร้องไห้เพื่อให้เขาสงสารแต่ไม่มีอะไรได้ผลอีกต่อไปเขาไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นในฐานะคนรักอีกแล้วเขายืนอยู่ในฐานะคนที่เพิ่งถูกหักหลังอย่างเลือดเย็นที่สุดในชีวิตเขารู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นตัวตลกที่ถูกหลอกให้เชื่อว่าตัวเองกำลังจะมีครอบครัวใหม่ทั้งที่ความจริงแล้วเขาเป็นเพียงสะพานให้เธอเดินข้ามไปสู่ความสบายที่เธอต้องการ เขาหันหลังออกจากห้องนั้นโดยไม่แม้แต่จะมองเด็กที่ไม่ใช่ลูกของเขาอีกครั้งเขารู้สึกเจ็บๆจนแทบไม่เหลือความรู้สึกอื่นเขานั่งลงบนเก้าอี้ในโถงโรงพยาบาลมือสั่น จนต้องกำเสื้อแน่นไว้เขานึกถึงฉันภรรยาที่เขาทิ้งไปเขานึกถึงคำพูดที่เขาบอกฉันว่าให้เข้าใจเขานึกถึงแววตาฉันในวันที่เขาบอกว่าเขาต้องอยู่กับผู้หญิงคนนั้นเขานึกถึงวันที่ฉันยืนทนฟังคำที่กรีดใจเหมือนใบมีดนึกถึงตอนที่ฉันเซ็นใบหย่า โดยไม่ร้องไห้แม้แต่นิดเดียวเขาเอามือทาบหน้าอกตัวเอง และรู้ในทันทีว่าความเจ็บที่เขารู้สึกตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งของสิ่งที่ฉันต้องเผชิญตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเขานึกถึงฉันตอนเดินออกไปจากชีวิตเขาอย่างสง่างาม และเงียบงันขณะที่เขามัวหลงคิดว่าฉันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ความเป็นจริงคือฉันกำลังหลุดพ้นจากคนที่ไม่สมควรได้รับฉันตั้งแต่แรกเขาพยายามโทรหาฉันหลายครั้งโทรศัพท์ไม่ติดเขาส่งข้อความยาวหลายข้อความขอให้ฉันกลับมาขอให้ฉันคุยกับเขาขอให้ฉันให้อภัยทุกข้อความถูกทิ้งไว้โดยไม่มีการอ่านไม่มีการตอบกลับเขาเริ่มกระสับกระส่ายเหมือนคนที่กำลังจะสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไปเขาสั่งให้เพื่อนช่วยตามหาเขาโทรหาที่ทำงานเก่าโทรหาคนรู้จักใกล้ชิดของฉันทุกคนแต่ไม่มีใครรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนไม่มีใครบอกเพราะฉันไม่เคยพูดกับใครเกี่ยวกับการจากไปครั้งนี้เขายิ่งตื่นตระหนก และเริ่มร้องไห้อย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเขาเริ่มทบทวนทุกอย่างที่เขาทำเขารู้ว่าตัวเองทำลายคนที่รักเขาจริงที่สุดเขารู้ว่าความสุขทั้งหมดที่เขาคิดว่าจะมีในวันนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่ผู้หญิงคนนั้นสร้างขึ้นมา เขารู้ว่าฉันจากไปเพราะฉันหมดหวังแล้วจริงๆและยิ่งคิดเขายิ่งเจ็บกว่าทุกครั้งที่เคยเจ็บในชีวิตเขารู้ว่าตอนนี้ฉันอาจอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยไม่มีเขาไม่ต้องแบกความผิดหวังไม่ต้องฟังคำแก้ตัวไม่ต้องเจ็บเพราะการเลือกที่ผิดพลาดของเขาอีกต่อไปเขารู้ว่าเขาคือคนที่สูญเสียไม่ใช่ฉัน และที่เจ็บที่สุดคือเขารู้ว่าต่อให้เขาอยากย้อนเวลากลับไปเท่าไรมันก็ไม่มีวันเกิดขึ้นได้อีกแล้วเพราะฉันเดินออกไปจากชีวิตเขาอย่างสมบูรณ์แบบเกินกว่าที่เขาจะตามทัน และไม่มีพื้นที่ใดในชีวิตใหม่ของฉันที่เขาจะก้าวเข้าไปได้อีกต่อไป